สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับใน Channel PonyTHShop Channel ที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นได้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิมคือแบบช่วงนี้บอกเลยว่ามันจะมีของเล่นอยู่ชิ้นหนึ่งซึ่งแบบโอ้โหเป็นกระแสมากคนแบบอยากแกะมาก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 นะซึ่งพี่ก็แบบเอ๊ะมันคือของเล่นอะไรอ่ะมีใครรู้ไหมมีใครรู้ไหมว่ามันคือของเล่นอะไร
ไม่รู้มั้ง
ไม่รู้หรอ
คงไม่รู้เลยมั้ง
ทำไมอ่ะ
คิดว่าน้องๆคงจะไม่รู้เลยมั้ง
น้องๆไม่รู้เลยใช่ไหม
ไม่น่าจะมีใครรู้แน่ๆ
ไม่มีใครรู้แน่ๆเพราะว่า
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
เพราะว่าอะไร ฉันคิดว่า
เริ่มสักทีเร็วๆ
ฉันคิดว่าคงไม่มีใครรู้มั้ง เออ ตั้งอยู่ซะขนาดนั้นน่ะ
นี่เลยนี่นะครับเป็น Mega Space Molly นะไม่ต้องตกใจว่าทำไมเสียงพี่ไบค์มันจะมีความเครือเครือแคระแคระเพราะว่าช่วงนี้แบบใช้เสียงเยอะมากนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น Molly ร้อยนะครับตัว Mega Space Molly ซึ่งพี่ไบค์นะครับสั่งมาจาก Last Mall นะครับใน Pop Mart Official Store นะครับซึ่งใครเนี่ยชอบนะครับสายกล่องสุ่ม Pop Mart ต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้นะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะซีลก่อนนะครับ
ซีรีส์นี้มีให้สะสมกี่ตัวครับ
ซีรีส์นี้นะฮะมีให้สะสมไม่รู้
คือไม่รู้อะไรเลย
เดี๋ยวสิใจเย็นๆสิแกะซีลก่อน
ตัวนี้จะเป็น Molly Space Series สองแล้วนะ
อ่าซึ่งเขาจะมีทั้งหมดเก้าดีไซน์เขาเขียนไว้มีแปดดีไซน์ and one secret edition แต่ว่าเท่าที่รู้มาคือมันไม่ได้มีแค่ one secret edition ถูกไหมนี่ secret มีห้าแบบนะฮะแล้วเขาบอกว่ามันมีแบบ extra extra อีกหนึ่งหรือเปล่าอ่าใครรู้คอมเมนต์บอกได้นะครับซึ่งเขาบอกว่ามี A กับ B
อ่ะ
อ่ะหมายความว่าคนที่ได้กล่อง A ก็จะเป็นแบบหนึ่งคนที่ได้กล่อง B ก็จะเป็นแบบหนึ่งแต่กล่องนี้ไม่มั่นใจเอาว่ากล่องจาก Last Mall เดี๋ยวมาดูกันว่ากล่องจาก Last Mall ใน Pop Mart Official Store เนี่ยจะเป็นกล่อง A หรือเป็นกล่อง B มาดูกันคือจะบอกว่ากล่องมันน่าเก็บด้วยนะ
กล่องสวยมาก
เพราะว่าอะไรกล่องมันมีความเป็นแบบเป็นแบบมีความเป็นกาแล็กซี่มีความเป็น Space มีความเป็น modern
อวกาศ
เห็นปะและเห็นปะนี่มันมีรอยนูนๆซึ่งเป็นรูปมอลลี่ที่เป็น Space Molly นูนๆขึ้นมานะ
อ่า
อ่า
ตรงเนี้ย
กล่อง
ตรงเนี้ย
อะไร
เราให้ให้รู้สึก feel ว่าเป็นเหมือนหน้าจออะ
แต่ก็มีความวินเทจประมาณนึงนะ
และตรงนี้ตรงนี้มีเป็นแบบคลื่นอะ แบบซึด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 อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่ในกล่อง box ใหญ่นะครับเขาจะมีมาทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ามีทั้งหมดเก้าแบบนะฮะซึ่งเฮ้ยนั่นหมายความว่าทุกๆกล่องจะมี secret นะสิ
ใช่ เพราะแบบธรรมดามีแปด
อ๋อ ใช่แสดงว่าแปดแบบมันน่าจะได้ครบแล้วเราก็จะมาสุ่ม secret นั่นหมายความว่าทุกกล่องก็จะได้ secret แต่ว่ากล่อง A กับ B มันไม่เหมือนกันไง
อ่า
อ่าเอามาดูกล่องเล็กกันก่อนนะครับกล่องเล็กเนี่ยหน้ากล่องจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือเหมือนกล่องใหญ่เลยนะครับแล้วก็ มีตัวนี่
ตัวสะสม
collectible ตัวไกด์อยู่ตรงนี้นะครับนะแล้วก็ข้างหน้าจะเป็นน้องอะไรเนี่ยน้องบานาน่าใช่ไหมตัวแรกที่เขาให้เราสะสมนะฮะก็จะมี Patrick Star นะครับนี่มาจากเรื่อง
อ่า
SpongeBob นะครับแล้วก็จะมีเมลินนะเป็นเมลินแพนด้านะครับมี Heartbeat พี่อยากได้ Heartbeat มี Pink Panther พี่อยากได้ Pink Panther นะครับมีกระเซียนะครับมีตัวจีนไมเคิลใช่ไหมแล้วก็มีมินช์กราดแล้วก็มี Banana สองพันสิบเจ็ด เอ๊ะนั่นหมายความว่าที่เวเคยเห็นเขามีโค้กนั้นอาจจะเป็นกล่องอีกแบบหนึ่งใช่ไหมอันนี้คือตัวตัวที่คนอยากได้กันก็คือกระเซียสนะครับก็คือตัวสีฟ้า
ใช่ มันมีความพิเศษอีก
คือ
ตัวการ์ดที่จะอยู่ในกล่อง
อ่า
มันจะมีบางตัวที่เป็นการ์ดที่แตกต่างจากกล่องอื่นด้วย
ก็คือการ์ด secret
ไม
ใช่ไหม่ อะไรอ่ะ
ตัวในตัวธรรมดามันจะมีการ์ดแบบพิเศษอีก
หรอ
ลองเปิดดูก่อน
อ่ะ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 เดี๋ยวเราจะแกะกันแบบไวๆก่อนนะครับว่าเราได้ตัวอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดน้องนะการ์ดทาดา ได้บานาน่านะครับตัวแรกก็มาบานาน่าเลยลืมให้ดูซองข้างในซองข้างในนะครับจะเป็นสีดำแบบนี้นะนี่ เขียนคำว่า Space Molly นะครับแล้วก็จะมีนี่ Mysterious Galaxy นะครับเปิดออกมาแล้วฟืบทาดาอุ้ยเกือบหล่นเกือบหล่นระวังนะ
น้องมีปืนมาด้วย
แกะแล้วเขาจะมีปืนมาให้ด้วยนะครับอุ้ยน้องน่ารักมากนะครับว้าวอ่ะเดี๋ยวแกะไวๆก่อนนะแล้วเดี๋ยวมันดูทีละตัวกัน อุ๊ย secret นะครับได้เป็นโอ้ Birthday Bear สีเหลืองน่ารักมากน่ารักมาก oh my gosh อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายไปเป๊ะอีกทีถ่ายไปเป๊ะอีกทีคือ secret แตกตั้งแต่กล่องที่สามเลยอะเลิศปะ
กำลังว่าจะมาลุ้น super secret กันก็ไม่ใช่แล้วแหละ เฮ้ยไม่ซ้ำใช่ไหม
<laughs> อ่ะแพนด้าได้แพนด้านะคะแพนด้า
ไม่ซ้ำใช่ไหม
ยังไม่ซ้ำเลยไม่เขาไม่น่าจะให้เราซ้ำนะ
<laughs> เผื่อ เผื่อแจ็คพอตเจอ error กับเขา
นี่แพทริกนะครับอ๋อสังเกตแล้วคือการ์ดมันมีสีส้มไงการ์ดมันเป็นสีส้มกับสีเขียวไงถ้าเกิดว่าตัว secret จะเป็นสีส้ม
ไม่ใช่ อ๋อ อ่ะ อันนั้นใช่ แต่มันจะมี
อีกเหรอ
อีก อืม
มีอีกเหรอเอ๊ะ Pink Panther นะครับเป็นน้อง Pink Panther
อ่ะ
มิ้นช็อกนะครับน้องมิ้นช็อกนะครับ ได้เกอร์เซียเกอร์เซียสีฟ้านะครับที่ใครๆหลายๆคนอยากได้ทำไมอะ ถ้ากับว่าตอนนี้ตัวสุดท้ายที่ยังไม่ได้ก็คือ Heartbeat ตัวที่พี่ไว้อยากได้นะครับคงไม่มีใครใจร้ายไม่ให้ Heartbeat มาในกล่องหรอกเนาะ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าได้ Super Secret อะมันไม่มีทางแล้วใช่ไหมก็คือจะมี Secret แค่หนึ่งและตัวกล่องสุดท้ายที่พี่ไบได้นั่นก็คือ ทาดา Heartbeat เนี่ยจะบอกว่าอะไรรู้ไหมจะบอกว่าเวลาเราชอบตัวไหนเวลาเราอยากจะได้อะไรมันจะเกลือมันจะออกเป็นตัวสุดท้าย มันจะออกเป็นตัวสุดท้าย เพราะฉะนั้นยกบล็อกจบ
อ่ะ มา บอกความพิเศษแต่ว่าเราไม่ได้
อะไร อะไร
มันจะมีตัวที่การ์ดเป็นอย่างเนี้ยแต่เป็นการ์ดแวว
อ่ะ เอาเหรอ เพราะว่า
ใช่มันจะเป็นการ์ดพิเศษ ก็คือแค่สุ่มการ์ดมาให้เฉยๆ
อ๋อ แต่ว่าตัวตัวปกติใช่ไหมแต่ตัวปกติใช่ไหมอ่า
แต่มันจะไปออกตัวไหนก็ได้ ใช่ ก็คือความพิเศษต้องมีการ์ดพิเศษแค่นั้น
อ่า อย่างนี้นี่เอง ไม่เป็นไรนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราแกะก่อนนะ เดี๋ยวเราไปประกอบน้องกันก่อนแล้วกันนะฮะ ไปดูกัน ตัวแรกนะครับ น้อง Pink Panther นะครับ มาในธีมสีชมพูสุดน่ารักนะครับ เปิดออกมานี้หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เป็นหน้าตาน้องมอลลี่ข้างในแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเขียนคำว่าอะไร Be Pink นะครับ แล้วก็พี่ชอบ detail ข้างหลังมากเลยมีเขียนคำว่า Pink ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีรอยเท้าของตัว Pink Panther ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวสายนะครับที่ร้อยชุดเนี่ยก็จะมีความไล่สีชมพูเข้มชมพูอ่อน คือปกติแล้วเนี่ยจุดขยับของน้องมอลลี่นะครับ ก็จะมีตรงส่วนหัว ส่วนหน้ากากนะครับ แล้วก็แขนสองข้างนะครับนี่แล้วก็มีส่วนของขาด้วยนะครับ เอาไว้ให้เราแบบตั้งองศาให้น้องเนี่ยสามารถยืนได้นะ น้องฮาร์ทบีทนะคะ สีชมพูแบบ metallic นะครับ ชอบมากนี่ข้างหลังนะครับ มีแบบว่าขนขน mega dot อยู่ด้านในด้วยนะ แล้วก็น้องจะมีความผสมผสานระหว่างความใสๆกับความ metallic แวววาว มีหัวใจมี I love you detail งามมาก น่ารักแล้วปื้นเขาเป็นสีชมพูแบบนี้เห็นไหมนะตรงอกนะครับก็จะเป็นรูปหัวใจด้วยแพทริกก็น่ารักมาก เปิดให้ดูหน้าน้องก่อน ตื้อดือแบบนี้นะครับ ข้างหลังมีเขียน เอ บี นะแบบนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวมอลลี่เนี่ยจะมีแบบขนตาหรือว่าเป็นร้องไห้ <laughs> ไม่รู้เป็นขนตาหรือร้องไห้แต่ที่น่ารักสุดๆเลยสำหรับพี่ไบร์ทนะครับ ก็คือน้องใส่กางเกงแพทริกมาด้วย น่ารักมาก ดูดิ นี่โอ้โหตัวนี้สวยมากน้องจีนนะครับ คือแบบจะมีความแบบ paint ต่างๆเนี่ยรอบตัวเลย มีการ paint รอบตัวเลยข้างหน้าเนี่ยเขาจะเขียนว่า King Pressure นะครับ เดี๋ยวเปิดหน้าน้องชัดๆให้ดูนะอ่ะตัวนี้ก็จะผสมผสานระหว่างการ paint ต่างๆนะครับ แล้วก็มีโทนเป็นสีเหลือง สี metallic สีแดง สีน้ำเงินนะฮะ คือแบบตัวนี้ดูบ่อยๆ เอ้า เอ้า ขนตามันเหมือนแพทริกเลยนี่นะ <laughs> นึกว่ามีความแตกต่างนะฮะ นี่น้องกลาเซียสีฟ้านะครับ แบบสวยมาก น้องจะเหมือนแบบอยู่ในขั้วโลกเห็นไหมหน้ากากจะมีความไล่สีไล่แบบนี้นะฮะเปิดออกมา
เหมือนมีไอน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเป็นไอน้ำนะครับ แล้วก็น้องอ่ะ ตัวจะเป็นตัวใสๆ เห็นข้างในเลยนะครับ นี่แขนก็ใสนะครับ ขาก็ใส คือบอกเลยว่าใสทั้งตัวเลย แล้วน้องสวยมาก น้องน่ารักมากๆนะครับ แต่ว่าก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกิมมิคเขานะที่เป็น เอ บี อันนี้แบบปกตินะครับ จะไม่เหมือนตัว Heartbeat ที่เขาเปลี่ยนลาย น้องเมยลินแพนด้านะครับ มีลายเซ็นที่หัวก่อนเลย นี่นะครับ อ่ะเปิดหน้ากากน้องออกมาดูความน่ารักนะครับ โอ้ยน่ารักมาก แล้วก็ตรงส่วนตัวเนี่ยเขาจะมีแบบว่า รอย paint ของแพนด้าทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็มีเหมือนขนแพนด้าอยู่ข้างในหรือเปล่า เนี่ยเป็นจุดๆเป็นขนแพนด้าสลับสีขาวกับสีดำนะครับ น้องสวยอ่ะโอ้ยชอบตัวนี้จังเลยอ่ะ ดูแบบดูแมนแต่ความแมนก็คือยังคงความน่ารักของความเป็นมอลลี่อยู่ น้องบานาน่าหรือว่าน้องลิงนะครับ คือจะมีหูนี่ไง มีหูลิงนะครับ น่ารักสุดๆไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีโทนสีเหลืองกับสีทองนะครับ ก็จะเป็นไล่สีทองมาด้านหลังแบบนี้นะครับ มีโลโก้อยู่ด้านหลังด้วยนะ อ่ะให้ดูชัดๆแบบนี้ อ่า เป็นแบบน้องลิงนะครับ น้องลิงน้อย น้องช็อกมิ้นท์นะครับ ก็คือแน่นอนจะมีสีฟ้ามิ้นท์นะครับ แล้วก็จะมีสีดำแบบไม่ไม่ใช่ไม่เชิงดำนะพี่โกเนาะ จะเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็เป็นตัวเดียวที่ตัวใสแต่ข้างในเนี่ยมีน้องกลมๆนี่เขย่าเขย่าได้ด้วยนะครับ อ่ะเปิดให้ดูหน้าชัดๆก่อนนะครับ นี
ชอบ่จังเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารักตัวนี้น่ารักตัวนี้สวยคือแบบดีเลยอ่ะเนี่ย
ชอบความใสแล้วมีลูกเล่นอยู่ข้างใน
ใช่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 นะครับ เหมือนแบบพวก art toy ที่เราแบบเล่นแกะๆมาเมื่อก่อน มันมีเอกลักษณ์ของมันอะดูดิ และตัว secret ที่เราได้ในวันนี้นะฮะก็คือน้อง Birthday Bear ซึ่งกิมมิคของน้องคือคัพเค้กนะครับ ที่อยู่บนหัวแล้วก็อยู่ตรงอะไรนะถังออกซิเจนนะครับ
ถังออกซิเจน
น้องจะเป็น Care Bear สีเหลืองนะครับ ซึ่งตรงนี้เห็นไหมไม่ได้เป็น เอ บี แต่จะเป็นรูปหัวใจสีฟ้ากับสีชมพูคือใครที่ชอบโทนพาสเทลคือน้องแบบสีดีมากนะครับ มีความเป็นแบบตะมุตะมินะครับ แล้วก็ตัวหมวกก็น่ารักมากๆเลยเป็นหมวกหมีเลยนะครับ ใครสนใจน้อง Molly Space นะฮะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นกล่องสุ่มโอ้โห ของ Pop Mart มีเยอะมากๆ ก็เข้าไปติดตามได้ใน LazMall นะครับ Pop Mart Official Store คือตอนนี้นะฮะกำลังจะเก้าเดือนเก้านะฮะ ใครสนใจอยากจะได้ราคาพิเศษเนี่ย ก็เข้าไปเก็บโค้ดไว้ล่วงหน้าได้เลย
และนอกจากได้โค้ดลดราคาแล้ว ยังมีสินค้าราคาพิเศษ สินค้าที่ทุกคนตามหา restock ใหม่ และ special gift อีกด้วย
บอกเลยว่าเซตนี้นะสาวกกล่องสุ่มคือห้ามพลาดเลยจริงๆ ไหนใครแกะมาแล้วได้ตัวไหน คอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยนะครับ วันนี้พี่ไบค์คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไว้ด้วยนะ กดกระดิ่งด้วย ปิ๊ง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 เลย <laughs> บ๊ายบายครับ